ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาตามความฝันพี่นางนะครับพี่นางอยู่ถ้ำผาตันนะครับงวดก่อนนะครับพี่นางนะครับ ฝันเห็นหลวงปู่สวงนะครับฝันเอ้ยฝันเห็นหลวงปู่คำแสนนะครับปู่คำแสน ก็ ปู่คำแสนมาแล้วก็ไม่ลงจากรถนะครับก็ทะเบียนรถปู่คำแสนก็ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ฝันอีกนะครับ นะพี่นางก็ฝันอีกนะครับแล้วก็ งวดนี้นะครับฝันดีด้วยนะครับมาตามความฝันพี่นางเลยนะครับว่าพี่นางฝันอะไรเกี่ยวกับปู่คำแสนบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ตามความฝันพี่นางเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผมอ่า
จ้ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มามืดอีกแล้วนะครับ
<laughs> มาทีไรก็มืด
มาทีไร แต่ต้องยังสว่างอยู่นะมัวแต่เดินทำนู่นทำนี่ ก็มืดอีกเหมือนเดิมเนาะ
จ้ะ
ครับวันนี้ฝันถึงปู่คำแสนว่ายังไงพี่นาง นะครับ
ก็ ฝันก่อนฝันก่อนที่ ปู่เขาจะไปที่หลักกิโลตัวเองน่ะฝันก่อ้นแล้ว
โอ จ้ะ
คือยังไม่ได้เปิดคลิปดูเขายังไม่ไปเราไม่รู้แต่เราฝันฝันว่าตัวเองไปที่หลักกิโล
ครับ
ไปที่หลักกิโลเสร็จแล้วก็มี เขาไหว้ผลไม้เห็นเสื้อผงเสื้อผ้าในความฝันนะ
ครับ
แล้วตัวเองก็คุยกับ เนียงมณีอยู่กำลังคุยอยู่กำลังจะคุยเรื่องเลขนี่แหละแต่
อืม
กำลังคุยเสร็จแล้ว ก็มองเห็นมองเห็นกู้ภัยเข้ามากันแต่ตัวเองรู้ในความฝันรู้ว่าปู่คำแสนมาในความฝันนะ
อืม อืม อ๋อ ครับ
ว่าเขาจะมาที่หลักกิโล
จ้ะ
เขาบอกว่าปู่คำแสนมาแล้วปู่คำแสนมาแล้วเขาจะมาที่หลักกิโลแล้วทีนี้ก็ ก็เห็นกู้ภัยเข้ามาปุ๊บ แล้วเขาก็หาหมูตัวหนึ่ง
ครับ
ผู้ชายสองคนใส่ชุดกู้ภัยกี่หาหมูหนึ่งตัว
ครับ
แต่เขาเดินแต่ทีนี้เขาไม่ได้เอาหมูไปไหว้ตรง ตรงหลักกิโล เขาไม่ได้เอาหมูไปตรงนั้นเขาเดินอ้อมไปเขาบอกว่าเอาไปที่ตำหนักปู่เจ้ากาดำ
โอ้
จ้ะ
หมูหมูกี่ตัวนะ
หมูหนึ่งตัว
หมูหนึ่งตัวแต่ว่าให้เอาไปที่ตำหนัก
ปู่เจ้าบ้านปู่
ปู่เจ้ากระดำ
ในความฝันตัวเองเรียกว่าบ้านปู่เจ้ากาดำไม่เรียกว่าตำหนักในความฝันนะ
อ๋อ บ้านเป็นบ้านอ๋อ
จ้ะบอกว่า ปู่คำแสนมาแล้วแต่ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเอาหมูไปไหว้ตรงหลักกิโลไม่ใช่
ครับ
ในความฝันกีเดินอ้อมหลักกิโลไปแล้วเขาก็บอกว่า เอาไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำเอาไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำนี่แหละความฝันน่ะเหมือนเหมือนที่มีคนแก่เขามาบอกว่า
อืม
จะมีคนพาไปอย่างนี้นะที่ออกเจ็ดสองสองเจ็ดอย่างนี้นะ
อ๋อมันคนพาไปไปหาบ้านบ้านปู่
จ้ะ
ปู่ปู่คำแสนอืม
มินจ้ะก็จ้ะนั่นแหละ อันนี้อันนี้คือในความฝันน่ะกีหามหมูไปปุ๊บกีไม่ได้มาไหว้ตรงหลักกิโล
แต่ ครับ
กีเอาหมูเดินข้ามไปแล้วเขาก็บอกว่า เอาไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำเอาไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำเขาเรียกอย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วในในความฝันตัวเองก็ ก็ไม่คุยกับน้องมณีแล้วก็บอกว่าโอ้ยเนี้ยงบางตะห้อยบางนางไฮ ตรงตึกแต่งตู้นางตมเปียปู่เจ้ากาดำจ้ะนะคือ
อ๋อจะไปบ้านปู่เจ้ากระดำ
จ้ะตัวเองอ่ะจะไปแต่ได้ไปนะรอบนี้
อืม อ๋อ
ในความฝันอ่ะได้ไปแล้วก็ตามตามกู้ภัยเข้าไปเขาก็หามหมูไปข้างหน้าเราก็เดินตามเข้าไป
เดินตามกู้ภัย
จ้ะเขากี่หามหมูไปหนึ่งตัวไงหมูตัวใหญ่มากเลยนะกี่หามสองคนผู้ชายหาม
อ๋ อ อืม อืม
เสร็จแล้วก็ ในความฝันน่ะ บ้านปู่เจ้ากาดำอ่ะเป็นเป็นปูน แล้วก็ยังไม่ได้ทาสียังไม่ทำอะไรแล้วก็เป็นบันไดขึ้นประมาณสองสามขั้นกี่ทำแบบยกสูงขึ้นไปนิดหน่อย
อืม ยกสูงขึ้นไป
จ้ะ แต่ว่าในความฝันน่ะมันมี มันมีใบตองไอ้ก้านใบตองกล้วยอ่ะทำเป็นบันไดขึ้นอย่างนี้นะจ้ะ
โอ้
ในความฝัน นั่นแหละเขาก็กำลังเอาหมูขึ้นไปกี่เอาหมูขึ้นไปเลยนะ ในความฝันน่ะแล้วก็ ก็แค่นั้นแล้วก็ตื่น
แค่ตื่นอ๋อ
จ้ะ
สรุปแล้วเลขก็คือไปอยู่ที่ปู่บ้านปู่เจ้ากาดำ
จ้ะเลขเลขนั้นนี่แหละเลขที่ตัวเอง
อ๋อเขียนที่เขียน
ตัวเองตัวเองเขียนไว้
อ๋อเนี่ย
อันเนี้ย มันเป็นเลขรถ
เลขรถของ
เลขรถของตัวเองรถวีโก้
อืม
คือคือก่อนที่จะฝันน่ะ ก่อนที่จะฝันว่าเขาหาหมูน่ะเพราะว่า ทุกฟืนมาหนึ่งคันรถเนาะไปซื้อฟืนเข้ามาว่าเอามาถวายปู่นะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ ล้อมันแตกด้วยแล้วรถก็ติดติดโคลนสองรอบด้วยรอบนี้ทะเบียนมันหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ อืม
คือตัวเองตั้งใจจะซื้อเลขรถ อันนี้มันหนึ่งเจ็ดห้า
อืม
อันนี้เลขรถที่ตัวเองตั้งใจว่าจะซื้อ แต่ทีนี้ในความฝันน่ะ ฝันเห็นข้าวหามหมูก็เลยว่ามันต้องมีหนึ่งมีห้าอะไรอย่างนี้นะ
ก็เลยตีเป็นหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดห้ามันเลขมันตรงกันกับเลขรถพอดี
หนึ่งเจ็ดห้า อ๋อ
จ้ะ ก็มีกี่เอาขึ้นไปตรงบ้านปู่เจ้ากาดำเนาะเพราะว่า
ครับ
เลขที่ตัวเองตี เคยฝันเจอตัวเองก็จะจะต้องตีเลขว่า มีเจ็ดมีเก้ามีห้า ที่มันเคยออกเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้ารอบนั้นนะ
อืม ครับ
จ้ะ
แล้วข้างล่างคือ
ก็อันนี้ห้าเจ็ดเก้านี่คือ ขึ้นบ้านไงมีห้า
โอ้ขึ้นบ้าน
จ้ะเกี่ยวหมูเลยห้าเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้านี่คือหมูหนึ่งตัวไง <laughs> จ้ะหนึ่งเจ็ดห้าก็ได้มันก็มาตรงกับเลขรถพอดี
โอ้หมูหนึ่งตัว
อันนี้คือเลขตัวเองที่จะต้องซื้องวดนี้
แต่ปู่เขียนไว้ที่ บ้านปู่เจ้ากระดำมีปู่เขียนไว้อยู่นะแต่ว่าต้องไปดูว่าเลขอะไรลืมแล้ว ปู่ปู่เขียนไว้นะในตำหนักในเสา
จ้ะ
เห็นปู่เขียนไว้
แต่อันนี้เลขทางนี้คือตีความฝันตัวเอง
อ๋อตีตีไว้ก่อนอ๋อ
ตีไว้ก่อน <laughs> คือตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วเพราะว่า ฝัน ฝันอย่างนี้ก็คือมันก็น่าจะมี
โชค
มีโชคจ้ะ เพราะว่าเห็นเขาหามหมูหนึ่งตัวมีผู้ชาย ก็เลยว่ามีเลขหามบ่ถ้าหามก็จะมี
อืมหาหมูอ๋อ
มีห้าหนึ่งห้าอะไรอย่างนี้นะมันเลขมันต้องมีแบบมีห้าแหละ
มีหามาอ๋อ
มีหามหนึ่งห้าหนึ่งหรือว่าห้าหนึ่งห้าอะไรอย่างนี้นะพวกเลขคือจริง ๆแล้ว ถ้าตัวเองฝันอ่ะมันชอบไปออกพวกเลขเลขท้ายลอตเตอรี่
อ๋อ
กลัวมันจะออกพวกเลขท้ายลอตเตอรี่ เพราะว่าอย่างเลขอาจารย์งวดนี้ ถ้าของเขาเข้าของตัวเองก็ต้องเข้าเลขท้ายสามตัวอะไรอย่างนี้
จ้ะ
<laughs> ก็เป็นแนวทางเนาะเราก็ไม่รู้อันนี้เป็นความฝัน
เป็นความฝันก็เล่าตามความฝันแต่ช่วงนี้
จ้ะตี จ้ะตีตามความฝัน
พี่นางรู้สึกว่าฝันถึงปู่คำแสนบ่อยๆเพราะปู่คำแสนอาจจะอยากมาที่นี่เพราะว่าท่านอยากจะมาปฏิบัติที่นี่ก็ได้
จ้ะก็
ฝันบ่อยไหมทุกวันเนี่ย
อะไรนะ
ฝันถึงปู่คำแสนบ่อยมากเนาะช่วงนี้เนาะ
นี่แปลกมากงวดที่แล้วสามครั้ง งวดนี้อีก งวดนี้
กี่ครั้งแล้ว
งวดนี้ครั้งเดียวนั่นแหละที่ว่าฝันก่อนที่เขาจะไปหลักกิโลแล้วพอ พอนั่นก็ไปเปิดคลิป คือเขาเห็นเขาไปจริง ๆนะมันก็แปลกตรงนี้นะ
ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าปู่
ไม่รู้ว่าเขาไป คือเราฝันก่อน
ไม่รู้ว่าจะ อืมฝันก่อนแล้ว
จากฝันก่อนว่าเขาจะไปที่หลักกิโล
แล้วไม่คิดว่าปู่คำแสนจะไปหลักกิโลเลย
ไม่คิดจ้ะก็พอมาเปิดคลิปดูเห็นแล้วก็โอ๊ยตกใจบอกเอ้าอะไรฝันแม่นแท้อะไรอย่างงี้นะมันก็ก็เลยแปลก
ไม่เคยคิด อ๋อ
แต่ว่าเขาหาหมูคิดว่าเขาหาหมูจะไปที่หลักกิโลไม่ใช่ กี่หาหมูบอกว่าเอาไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำทีนี้เราก็หยุดคุยกับน้องมณีว่ากำลังคุยกันอยู่ที่ตรงหลักกิโลนะ
อ๋อในฝัน
ในฝันว่าตัวเองอ่ะก็เลยวิ่งตามเขาไปเขาหาหมูไป
อืม
กี่หาหมูไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำแล้วก็ตัวเองก็กำลังจะวิ่งตามเขาไปว่าจะไปไหว้ไปกราบ แต่ว่าตื่นก่อน
อื
ในความฝัน
ม
แต่ว่ากี่หาหมูขึ้นไปอยู่เอาหมูขึ้นไป หมูก็ไม่รู้ตีเลขอะไรเนาะแม่ค้าก็ตีเลขหนึ่งแล้วกัน
หมูเนาะ หมูตีไม่เป็นอืมเห็นหนึ่งตัวก็เลยตีเป็นหนึ่ง
<laughs> เห็นหนึ่งตัว ไม่รู้ว่าจะเอาเลขอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเป็นภาษาเขมรหมู
จรูบัทจรูกับเจ็ดจ้ะนะ
หมูจรุ ถ้าจรุก็เจ็ดเนาะอ๋อ
อืม ก็หนึ่งตัวผู้ชายห้าเป็นคนหาม นี่แหละ แล้วมันก็มาตรงกับเลขรถพอดี
อืมก็เลยตีเป็นเลขรถเลย
จ้ะเลขคือเลขเนี้ย ตัวเองตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วก่อนที่จะฝันน่ะ เพราะว่าทุกฟืนมาถวายปู่แล้วล้อมันแตกด้วย
อ๋อทุบคนฟื้นมา
จ้ะ
มาสมัยปู่แล้วรอแตก
ซื้อซื้อฟืนมาสามร้อยเนี่ยเอามาถวาย
อ๋อ ที่นี่
หลวงปู่สวงนี่แหละเพราะว่าซื้อมาปุ๊บตัวเองก็จะต้องจุดธูปถวายว่าเออว่าวันนี้ลูกเอาฟืนอะไรมาถวายอย่างนี้นะ
อืม
ก็ตั้งใจว่าจะซื้อเลขรถอยู่แล้ว ทีนี้มันมาฝันคืนนั้นเลย
อืม
เลขมันก็มาตรงกันพอดีจ้ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันก็ภาวนาให้ถูก
แต่ว่า แต่ว่าแปลกทำไมว่าหะหะอ่ะเอาหมูไปที่บ้านปู่คำแสน
นี่แหละ
หามไปนะงงมากเลย
จ้ะทั้งๆที่ว่าเราฝันว่าเราไปที่หลักกิโล
งงตัวนี้
ทั้งๆที่ว่าปู่คำแสนมาที่หลักกิโลแต่ทำไมหาหมูไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำนี่แหละ
ครับ นั่นแหละงง
ก็เลยว่า ก็เลยนี่แหละ ตัวเองก็เลยซื้อเลขนี้นะ
อืม
<laughs> งงเหมือนกัน
หรือเลข เลขปู่จะเข้าหรือเปล่าหรือเลขบ้านปู่จะเข้าบ้านเลขที่บ่
จ้ะก็
บ้านเลขที่ปู่เจ้ากาดำบ้านเลขที่อะไรเนาะ
ถ้าใครติดตามก็ซื้อซื้อดูอันนี้ทางนี้ไม่รู้แต่ตัวเองก็จะซื้อซื้อแบบ
ที่เห็นนะที่ตีตามความชอบเนาะ
ตามแนวทางความชอบตัวเองตีตามความฝันตัวเองจ้ะก็ไม่รู้เหมือนกัน เคยฝันเคยฝันอย่างนี้มันออกเจ็ดห้าบนแล้วก็เจ็ดเก้าล่างที่มันออกตอนนั้นน่ะ
เคยฝันแบบนี้เลย
ฝันที่ว่าได้อุ้มปู่เจ้ากาดำเขาให้อุ้มตรงเนี้ยจ้ะที่จ้ะ
อ๋อที่ออกไปแล้วเนาะ
จ้ะที่ออกทั้งเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้าอ่ะ
เต็มเต็มเลย
แล้วก็ออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ๋อแต่งวด
จ้ะ ก็อันนี้ฝันอีกแล้วน่ะ
ฝันอีกแล้ว
ไม่ได้อุ้มแต่ว่า กี่เอาหมูขึ้นไปที่บ้านปู่เจ้ากาดำในความฝันไม่ได้เรียกว่าตำหนักเรียกว่าบ้าน
บ้าน
จ้ะ
บ้านปู่เจ้ากระดำ
บ้านก็จะต้องมีเลขห้า
โอ้บ้านก็ทำไมตีเป็นเลขห้า
จ้ะทั้งๆที่ว่าตัวเองก็ว่าปู่เจ้ากาดำก็มีเจ็ดอยู่แล้วเจ้าก็เก้าอะไรอย่างนี้นะก็ตีมั่ว
อ๋อ ตีมั่วไปเนาะ
<laughs> มั่วเอา
ก็คุณผู้ชมตีได้ก็ตีเอาเด้อนะครับก็ความฝันแบบนี้เนาะ
จ้ะ แต่ว่าฝันดีผู้ชายหาหมูหนึ่งตัวหมูไม่รู้ว่าเขาตีเป็นเลขอะไรเราก็เอาเลขหนึ่งแล้วกัน ตามใจตัวเองเพราะว่ามันมาตรงกับเลขรถตัวเอง
ก็เลยเตะเข้าโกเจ้าของเลย <laughs> ถ้าเป็นบอลนะ <laughs> อ่ะ
จ้ะก็
ก็ เป็นเป็นความเชื่อเนาะบางบางอย่างก็ความฝันก็คือความฝัน
จ้ะ แต่ถ้าใครได้ดูคลิปก็ลองดูเลขตรงที่ ปู่เขาเขียนไว้ตรงนั้นก็ได้เผื่อเลขตรงนั้นมันออกอันนี้ไม่รู้
เดี๋ยวจะไปตามดูเลขว่าปู่เขียนไว้ตรงไหนที่บ้านปู่เจ้ากาดำนะ
จ้ะ แต่ก็แปลกแปลกตรงที่ว่า งวดที่แล้วกับงวดนี้ แต่ก็ไม่แปลกหรอกตั้งแต่แต่นานแล้วแหละคือฝันเห็นตลอดแหละฝันเห็นปู่คำแสนฝันเห็นตลอด
อืม
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พูดแค่นั้นเอง
อ๋อตอนนี้เริ่มเริ่มมาพูดแล้วเริ่มมาปล่อย
จ้ะ จะเริ่มปล่อยเพราะว่ามันเป็นความฝันคือเราฝันแล้วเราก็โชคดีอย่างนี้นะ
อืม อืมครูบาอาจารย์เนาะ
เผื่อว่า คนที่เขาได้ดูคลิปดูอะไรเขาก็จะได้ซื้อได้ตามไปด้วยทางนี้ก็มั่วเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ขอให้มั่วแล้วถูก <laughs> จ้ะ
ครับ ก็ถือว่าดีมากฝันถึงปู่คำเสนอย่างเช่นฝันว่าปู่คำเสนไปให้ไปอะไรนะยกครูยกอะไรเนี่ยงวดนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะวันนั้น
งวดนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ก็
อืม
อย่างงวดที่แล้วฝันฝันเห็นสามครั้งเนาะ
สามครั้ง
งวดที่แล้วสามครั้งมันก็มาเลยสามแปดว่าโอ๊ย
โอ
ฝันเห็นสามรอบมันจะมาสามแปดแปดสามบ่แต่ไม่ได้คิดถึงเลขรถ
้
ปู่ก็แปดสองคือสามเที่ยวก็สามอะไรอย่างงี้นะก็
ก็เลยตีเป็นสามฝันสามครั้ง
จ้ะ แล้วมันมาตรงกับเลขรถพอดีเลยถูกใบหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อ ได้สามแปดฝันในสามครั้งกับปู่ก็แปดสามครั้งก็สามแปดโอ้ยเนาะตีง่ายแท้
จ้ะ นั่นแหละ จ้ะ ปู่ก็แปด ไม่ตัวเองตีเลขจะตีง่ายอยู่แล้วคือถ้าถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไปอะไรอย่างนี้ตัวเองจะเป็นคนง่ายๆด้วยไม่ไม่อะไรด้วยตีเลข
อันนี้เก็บไว้อย่างคำเลขเนี่ย
เลข ถามว่าได้เก็บไหมเจ็ดเก้างวดนี้เลขดัง
อืม
เลขดังมาก
ดังมาเจ็ดเก้า
เจ็ดห้า
ดังไหม
เจ็ดห้าก็เก็บไว้ใบหนึ่งอย่างละใบไปกลับ
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้เก็บเนี่ยเลขนี้เลขดังหมดเลยลอตเตอรี่ ซื้อจะซื้อใต้ดินก็ไม่รู้จะซื้อได้ไหม
ครับ อ่ะเราก็
แต่ถ้าซื้อสามตัวน่ะได้อยู่
สนับสนุนรัฐบาลไว้ก่อนเนาะ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณพี่นางมากเนาะ เลขก็มีประมาณนี้เนาะที่ให้ก่อนเนาะแนวทาง
เลขพวกนี้มันมันลอตเตอรี่ตอนนี้มันหาไม่ได้เป็นเลขดังด้วย
โอ้หาไม่ได้แล้ว
จ้ะ
อ่ะถ้าใครมีก็ซื้อซื้อดูเด้อนะครับคุณผู้ชมอ่ะให้ดูแบบชัดๆอืม
จ้ะ แต่ กลัวมันถูกเลขท้ายสามตัวเนาะ
เนาะ
จ้ะเพราะว่าตัวเองฝันแล้วมันชอบออกเลขท้ายสามตัว
เฮ้ เอารางวัลที่หนึ่งนี่แหละ <laughs>
<laughs> นั่นแหละแม่ค้าก็ไม่โลภมากอย่างนี้แหละ
เอ้ย
<laughs> เป็นคนอย่างนี้
ครับ
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
อ่ะโอเคครับขอบคุณพี่นางมากนะครับสุดท้ายนี้ก็พี่นางมีอะไรจะฝาก
จ้ะ
เอฟ ซี ไหมนะครับที่ติดตามอยู่ก็
ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆกันทุกคนซื้อตัวไหนก็ขอให้ได้ขอให้ถูกขอให้รวยกันทุกคนจ้ะ
สาธุสาธุอ่ะครับ
โชคดีกันทุกคน
ความฝันพี่นางนะครับอ่ะเรา ตามมาเรื่อยๆแล้วก็ เอฟ ซี ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้ะ
พี่นางสรุปตัวเลขประมาณนี้นะครับอ่ะขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม